โอเคครับพี่น้อง แต่ว่าสิเมือแล้วเห็นเพิ่นดังไฟนึ่งข้าวอยู่นะ เพิ่นกำลังสิสวยข้าว เดี๋ยวสิถ้าเบิ่งเพิ่นสวยข้าวก่อนนะครับ แม่จันลา มื้อนี้ อันนี้น้องตั้งเป็นคนนึ่ง
อย่าเอาสาดแม่ไปเด้
มันก็คือขึ้นอายแล้วสะ ผู้ใดขึ้นอายหลายแล้วได้ฮะ ยังบ่พอ
ได้ยินบ่แม่เว้า ห้ามเอาแบกสาดแม่ไปหาเล่นเด้อบัด
อย่าแบกสาดไปหาเล่นเด้อบัดนี้เด้อ
มันฝนตกแม่เอามานี่ก็เปียกเลย
อีคิวแซ่บบ่ครับ
แซ่บ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
แซ่บบ่ครับ
ครับ มองตา
แซ่บครับ เอ้า ผู้ใดนี่ ชื่อหยังบอกก่อน เหรอ บ่ ถ้าคิดบ่ออกก็บ่ให้กินอีกสาหร่ายฮะ อยากกินอีกบ่สาหร่าย เอา เอาเถอะ ชื่อหยัง แม่หยังอันไหน แม่หยัง นาว นาวเหรอ อันนี้เด้ ฮะ ชื่อหยัง เร็วๆ ขึ้นมา เร็วๆ ชื่อหยัง หวาน เพิ่นบ่ฮู้จักแล้วเพิ่นสิบ่ได้กินอีกเด้อ ชื่อหยัง ชื่อหยัง เดี๋ยว บ่ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป มาบอกชื่อก่อน มาบอกชื่อก่อน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เครียดแล้ว <laughs> บ่ฮู้จักชื่อแหละ โอ้โห เข้าไปแล้วนะครับ อีคิวลืมชื่อผมอีกแล้ว โอ้ย ข้าวเพิ่นขึ้นอายขนาด คักขนาด บ่พอๆ แล้วนี่ฮะ คุณแม่ อีคิวจำชื่อบ่ได้หรอ อีคิว บ่พาไปซื้อขนมได้สะ หืม กะอย่าว่าซั่นแม่นเหรอ ก็เนาะ กะอย่าว่ะ
มันลานะ มันเว้าบ่คง
ผู้ใด ฮะ บ่แม่นแมส ผู้ใด เว้ามาใหม่ คิดเอา คิดเอา ผู้ใดนี่ คิดเลยแม่ คิดเอา คิดเลยแม่
ตุ้ม
ผู้ใด
ตุ้มหมา
ตุ้มหมาจังไดเดี๋ยวนี้ ผู้ใด
ตุ้ม
อันนั้นเด้ โอ้ย อย่าแม่น อย่าแม่นเพิ่นจำมา
ตุ้มครับ
มาบ่ได้เคยเห็น บ่ได้เห็นกันพอมื้อหนึ่งก็ลืมเลย
เออ
ผู้ใด
มะนาว
อย่าแม่นเพิ่นเจ็บ แม่นเต้นนี่กระโบม
เออ
กระโบมก็ขาดไปเลยเนี่ย ป่า ไฟไหม้ กระโบมเพิ่น แซ่บบ่ ครับ
โอ้ย
ครับ
ผมมันตัว
ครับผม
เอิ้นผู้สาวดู อีคิว เอิ้นผู้สาวดู
สวัสดีค่ะ
เอิ้นผู้สาวดู เอิ้นผู้สาวดู สาว
สวัสดีครับ
สาวบ่ดู สิพาไปเล่น มาพี้ มาพี้ สิพาไปเล่น ไปเล่นสาว ไปเอา
ฝนตก
ไปซื้อขนมอยู่บ้านนาดอกไม้เนาะ มื้อหน้าเนาะ โอเค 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 มินิฮาร์ท มินิฮาร์ท โอ้ย มันเฮ็ดบ่เป็นเฮ้ย เอ้ย วันนี้ I love you เฮ็ดเป็นเหรอ เอ้ย เฮ็ดบ่เป็นเฮ้ย เฮ็ดแบบนี้ เบิ่ง เบิ่ง นี่ เฮ็ดตาม นี่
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 บ่แม่น เบิ่ง เบิ่งนี่ นิ้วก้อยขึ้นมา
นิ้วก้อย
โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นเฮ้ย
นั่งสาด
เอานั่งสาด
เบิ่งเขา
นั่งดี
ๆ นั่งสาด
ไม้กระด้ามอันนั้นกะเฮ็ดเอาเหรอ ไม้ไผ่ ไม้กระด้าม ไปกันเลย ไม้กระด้ามเจ้า
ไม้กระด้ามมันเลย เอาแต่บ่วงหั่นแหละ อันแนวผัดข้าวเจ้า
อ๋อ
เอาผักเห็ดไปเลย เอามา
โอ้ ป่า กินเบิดแล้วนี่
ฮะ สอง มันอยากแข็ง เฮาต้องกินไว้ ลางเทื่อกะอุ่นแล้วกะแล้ว
ป่า อีคิวก็ได้ย้อนคักเนาะ นั่งเฝ้านี่ ทั้งคนทั้งหมานั่งเฝ้าก็ได้
นั่ง
ฮ้อนเหรอ ฮ้อนเหรอ
คั่วเขียดให้เฮาแหน่
ป่าเขียดใหญ่เหรอ นี่จังเลยนี่
หาเอาตัวมันใหญ่เลยเด้อ
ข้าวอันนี้ซื้อมาจากไหนนี่ คือขาวงามแท้
อากาศ
อ๋อ โลเท่าไหร่
ซื้อเป็นกระสอบละ 1,000
กระสอบละ 1,000 กระสอบละ 1,000 โลเหรอ
บ่
บ่แม่น
1,000 บาท
กระสอบละ
40,000 นี่นะ สอบหนึ่ง 1,000
48 โล 50 โล ประมาณนี้
50 โล
เออ 50 โล 50 โล 1,000 โลละ 90 แบบนี้เนาะ โลละ 100 เนี่ย
แพง
โลละเท่าไหร่ก็ 50 โล 1,000 ก็ โอ้ย คิดบ่ออก
ถืกโลละ
โลละ 50 เหรอ
โลละ 45 บาท
25 โล 500 ปึกขนาดผมก็ได้ คิดเลขบ่ออกแล้วปวดหัวขนาดนี้แล้วตอนนี้ แต่ก่อนนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเด้
แม่นอีหลีเลย
เดี๋ยวนี้ละ
เฮามันใช้หลายอย่าง ธุรกิจเฮาหลายแฮงหมุนบัดนี้ฮะ สมอง
จักธุรกิจหยัง <laughs> มีแต่เวียกนั่นแหละ
มาแล้วธุรกิจ
เจ้าใส่ติบข้าวเดียวนึงเหรอนี่เหรอ
บ่ มีสอง
ว่าคือหมุนอันเดียวซะ อ๋อ เอาเลยอีกติบหนึ่ง
นอนคนละ
พี่คิวไปเอาติบข้าวมาไป
เอามาให้แม่ไปเลย
มันฮู้จักอยู่บ่ติบข้าวนี่ ใส่ อ๋อ ฮู้จักเสย เอามา
บ่ฮู้จักมันก็บ่ได้กิน เบิ่งหมากัดหัว
อ๋อ เปิดติบข้าวได้ก็กัดแล้วอะ
อะไรบ่ยัง
บ่แม่นหมานี่ได้ หมา
เอ้า ในถุงเสื้อได้บ่มีเหรอ เมื่อกี้นี่คือเห็นเล่นอยู่
เอาป้อนข้าวเลย
เสร็จเรียบร้อย
หมาเขาอยู่นี่ เจ้าของเขาบ่เกือ
ครับ
เขาเข้าไปอยู่แต่ในบ้านหลาย
โอเค อันนี้คือเพิ่นส่วยข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับ แม่จันลาส่วยข้าวมื้อนี้ ถ้าเบิ่งอะนะ พ่อเด่นแม่นเอาพาเจ้าไปซื้อหา
ข้าวหั่น
โลละ 20 บาทข้าวหา
โลเท่าไหร่
โล 20 เออ อ่ะ โอเค กลับแล้วเด้อบัดนี้ กลับแล้วอีคิว ตากฝนเมือก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาจ้องหั่น
เออ บ่เอาดอก ตากเมือแล้ว จั่งใดก็สิได้อาบน้ำอยู่แล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ กลับแล้วนะครับทุกคน ฝนตกอ่ะมื้อนี้ ฝนตกครับ ก็เลยน่าจะได้กลับแบบนี้แหละ ฝน บ่ได้เอาคันฮ่มมานะ โอ้โห ฟ้าฮ้อง เพิ่นน่าสิไป เออ เบิ่งแมงหิ่งห้อย แมงหิ่งห้อยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สภาพบรรยากาศยังดีมากเลย เอ้า ไปไสนะ เกิบบ่ใส่อีก ใส่เอาเกิบหามันสิล้ม โอ้โห พลาดได้ฮะ โอ้ย อีคิว <laughs> เมือแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ